ศรีสุวรรณลุยฟ้องคุก รบตระ เอื้อ ทักษิณ นอนนอกคุก ศรีสุวรรณลุยฟ้องอธิบดีราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจเอื้อ ทักษิณ นอนนอกคุกผิดกฎหมาย วันนี้ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่ศาลปกครองกลางนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เดินทางมายื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์พบช.เรือนจำพิเศษกรุงเทพผอ.รบราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจฐานใช้อำนาจโดยมิชอบและละเลยต่อหน้าที่กรณีร่วมกันเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้สิทธิพิเศษไปนอนในห้องหรูโรงพยาบาลตำรวจโดยเพิกเฉยต่อการบังคับใช้กฎกระทรวงและระเบียบต่างๆของกรมราชทัณฑ์รวมทั้งการออกระเบียบให้ผู้ต้องขังออกไปคุมขังที่บ้านได้ทั้งๆที่กฎกระทรวงไม่เคยกำหนดให้สามารถออกไปคุมขังที่บ้านได้ถือเป็นการใช้อำนาจเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้หลังจากที่นายทักษิณเดินทางกลับมารับโทษจำคุกในประเทศหลังจากที่หนีฟังคำพิพากษาไปกว่า สิบเจ็ด ปีแต่พอกลับมาจะเข้าคุกผู้ถูกฟ้องของดีทั้งสี่ต่างใช้อำนาจต่างกรรมต่างวาระในการช่วยเหลือโดยใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบหรือกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือโดยไม่สุจริตหรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมร่วมกันอนุญาตให้นายทักษิณไปนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจอย่างผิดกฎหมายมานานจนจะครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า กำหนดไว้ชัดเจนว่ากรณีที่กรมราชทัณฑ์จะอนุญาตให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้นั้นจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อเท่านั้นแต่นายทักษิณตามคำแถลงของกรมราชทัณฑ์และแพทย์ต่างๆมิได้เข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดการอนุญาตให้นช.รายดังกล่าวออกไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจจึงเป็นข้อพิรุธที่สังคมจับได้ซึ่งต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเท่านั้นจึงจะเป็นที่ยุติ นอกจากนั้นยังมีการออกระเบียบอนุญาตให้ผู้ต้องขังไปคุมขังนอกเรือนจำได้อีก โดยประกาศใช้เมื่อ เจ็ด ธันวาคม หกสิบหก ที่ผ่านมายิ่งตอกย้ำความพยายามในการเอื้อให้นายทักษิณไม่ต้องนอนคุกสักวันเดียวโดยอ้างเหตุนักโทษล้นคุกทั้งๆที่นักโทษส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนักโทษที่เกี่ยวกับยาเสพติดไม่ได้อานิสงส์จากระเบียบดังกล่าวอยู่แล้วแต่คนที่โกงชาติโกงแผ่นดินกลับเข้าเงื่อนไขที่จะให้ไปคุมขังที่บ้านได้อันเป็นการทำให้คำพิพากษาของศาลไม่มีความหมายต่อการลงโทษนักโทษให้หลาบจำได้เลย ด้วยเหตุดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงจำต้องนำความมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลไต่สวนและมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งให้นักโทษออกไปนอนพักรักษาตัวนอกเรือนจำอันเป็นคำสั่งหรือดุลยพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรวมทั้งขอให้เพิกถอนระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นด้วย โดยในการยื่นฟ้องวันนี้ได้ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อขอให้มีคำสั่งทุเลาการบังคับการใช้ระเบียบดังกล่าวจนกว่าคดีจะถึงที่สุดด้วย